ชานุโสนีเขาถามพระศาสดา ชานุโสนีพราหมณ์เขามาเจอพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทานย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้แล้วเขาก็เลยถามพระเจ้าว่าไอ้ความเชื่อเนี่ยมันถูกไหมมันจริงไหมดูซิพระเจ้าตอบยังไงพระเจ้าบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะแลย่อมไม่สำเร็จในอฐานะทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จอ่าพราหมณ์ก็ถามต่อว่าแล้วฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร พระศาสดาก็ไล่ตั้งแต่อฐานะฐานะที่จะไม่สำเร็จฐานะแรกคืออะไรไปเป็นสัตว์นรกบอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดคือยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยสิบอย่างคืออกุศลกรรมบถสิบเมื่อเขาตายไปเนี่ยจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้นย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรกดูก่อนพราหมณ์ฐานะอันไม่เป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี่แลเป็นอฐานะดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ทีนี้ข้อที่สองเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงความเห็นผิดบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดเดรัจฉานญาติเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็ไม่ได้ข้อที่สามเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยมาพูดถึงมนุษย์เลย จริงๆแล้วต้องเรียงอะไรพระองค์เรียงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดานี่พระองค์กระโดดข้ามเปรตวิสัยไปมาพูดถึงมนุษย์แล้วก็บอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไล่กุศลกรรมบถสิบข้อแล้วบอกตายไปเนี่ยเขาเข้าถึงกำเนิดของมนุษย์พระองค์บอกว่าเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในมนุษย์โลกนั้นย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์นั้นด้วยอาหารของมนุษย์อันที่สี่ต่อมาพระองค์บอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็เลี้ยงอัตภาพเขาด้วยอาหารของเทวดา ทานนี้ก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานมนุษย์เทวดาสี่ภพนี้ไม่ได้ทานนี้จากนั้นพระองค์ก็ไล่เรื่องความสำเร็จพระองค์บอกว่าดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ไปจนถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัยเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของผู้เกิดในเปรตวิสัยหรือว่ามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาย่อมเพิ่มให้ซึ่งปฏิภาณมัยจากมนุษย์โลกนี้ดังนั้นเปรตกินอาหารสองอย่างอาหารของเปรตกับที่มนุษย์ทำให้เพราะนั้นฐานะเดียวที่จะได้คือเปรตชานุโสนีถามต่อบอกว่าถ้าญาติของเขาไม่ไปเกิดเป็นเปรตล่ะใครจะได้พระองค์ตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้นชานุโสนีถามต่ออีกแล้วถ้าญาติเหล่าอื่นของฉันน่ะไม่ไปเป็นเปรตล่ะใครจะได้พระศาสดาตอบยังไง ดูก่อนพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้นั่นแสดงว่าการที่ญาติของเราเนี่ยจะไม่เหลือเป็นเปรตเนี่ยพุทธเจ้าบอกเป็นไปไม่ได้ต้องเหลือแน่นอนฐานะที่จะว่างจากญาติเราที่เป็นเปรตเนี่ยเป็นไปไม่ได้พระองค์จึงบอกว่าอีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลนั้นการให้เนี่ยไม่ไร้ผล